สามสิบคำสอนหลวงปู่มั่น บุคคลสำคัญของโลก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต คือพระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมสายวัดป่า ผู้วางรากฐานธรรมยุติกนิกายในประเทศไทยอย่างมั่นคง ด้วยการดำเนินชีวิตตามแนวทาง ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ คือ เรียนรู้ ปฏิบัติ และรู้แจ้งในธรรม ซึ่งเป็นหัวใจแท้ของพระพุทธศาสนา ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปทั่วภาคอีสาน และกลายเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของผู้ใฝ่พ้นทุกข์ทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้เอง องค์การยูเนสโกจึงได้ประกาศยกย่อง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวาระนี้ ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศได้พร้อมใจกันจัดพิธีระลึกถึงคุณความดีของหลวงปู่มั่น พร้อมทั้งรวบรวม สามสิบ คำสอนของหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นแก่นแท้แห่งการภาวนา และการดำเนินชีวิตของผู้แสวงหาธรรม คำสอนแห่งปัญญาและสติ สามสิบ ประการ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ เปรียบเสมือนหนัง เนื้อ เอ็น กระดูก แยกจากกันไม่ได้ ผู้เรียนธรรมแต่ไม่ปฏิบัติ ก็เหมือนใบลานเปล่า มีแต่ตัวหนังสือแต่ไม่มีธรรมในใจ จุดยอดของโลกอยู่ที่ใจ ผู้รักษาใจย่อมรักษาทุกสิ่ง ได้ใจคือได้ธรรม เห็นใจคือเห็นธรรม ถึงใจคือถึงนิพพาน ใจคือสมบัติอันประเสริฐ ผู้ละเลยใจคือผู้พลาดชีวิต คนดีมีศีลธรรม มีคุณค่ายิ่งกว่าเพชร เพราะสร้างความเย็นใจให้โลก ทาน ศีล ภาวนา คือรากเหง้าของมนุษย์และพระศาสนา ทานคือการเสียสละ ศีลคือการชำระใจ ภาวนาคือการอบรมปัญญา ผู้นำควรฝึกใจให้มั่น เพราะใจที่มีธรรมจะผ่านความยุ่งยากได้ วาสนาขึ้นอยู่กับการคบคน คบบัณฑิตย่องยกภูมิตน อดีตปล่อยไป อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันเท่านั้นที่ทำได้ ก่อนตายควรสร้างทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา อย่าประมาทในชีวิต ผู้มีปัญญาเห็นธรรมในปัจจุบัน ย่อมไม่เกียจคร้านในการเพียร ทรัพย์สมบัติทั้งปวงไม่อาจติดตัวไป มีแต่ธรรมเท่านั้นที่เป็นของจริง อย่ายกโทษผู้อื่น เพราะเป็นเหตุให้ใจเศร้าหมอง ผู้ที่ดีได้ต้องผ่านการฝึกทั้งกาย วาจา และใจ คนมีทานย่อมเป็นที่รักของผู้คน ไม่อดอยาก ไม่ขาดผู้เกื้อหนุน ผู้ปฏิบัติย่อมเห็นสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมเป็นของกลาง ใครเพียรก็เข้าถึงได้ ไม่จำกัดฐานะ ผู้มัวเพ่งโทษผู้อื่น ย่อมเป็นทุกข์เอง นักปราชญ์ไม่ทำเช่นนั้น ผู้กล้าเพียรต่อสู้กับกิเลส ย่อมพบความสงบเย็นในใจนี้เอง ฝึกตนก่อนจึงค่อยฝึกผู้อื่น นั่นแหละคือทางของพระพุทธเจ้า สมบัติที่ได้โดยชอบธรรม นำสุขมากกว่าทรัพย์มิชอบ อย่ามัวสนใจภัยหรือคุณภายนอก ควรใส่ใจต่อกิเลสภายใน งานที่ทำด้วยใจมีธรรม ย่อมสำเร็จด้วยความเรียบร้อยและมั่นคง ความอดทนคือพลังของใจ ผู้รู้ทางช่วยตนจะมีใจที่แข็งแกร่ง ศาสนาเทียมจะยิ่งแพร่ ผู้มีปัญญาจงรีบภาวนาให้ถึงธรรมแท้ ผู้เห็นคุณค่าตนย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่น รักษาศีลไว้ย่อมไม่ตกต่ำ กิเลสกับธรรมอยู่ในใจ จงหลบสิ่งยั่วยวนและอยู่ในที่สงัดเพื่อชนะมัน จิตที่ได้รับการอบรมถูกต้อง ย่อมมีปัญญา เห็นธรรมในทุกสิ่ง แม้ไม่ได้จับพระไตรปิฎก สรุปธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่น คำสอนทั้ง สามสิบ ข้อนี้ ล้วนสรุปลงที่คำเดียวคือ สติ สติเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาใจตามแนวทางไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ผู้มีสติย่อมรู้เท่าทันกิเลส เห็นรูปนามตามความเป็นจริงในไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อมีสติรู้เท่าทัน ย่อมรู้เท่า รู้ทัน รู้วาง จิตก็จะสงบ เบา และพ้นจากทุกข์ได้จริง ดังนั้น สามสิบ คำสอนของหลวงปู่มั่น จึงไม่ใช่เพียงคำเตือนสติ หากแต่เป็นเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ของผู้รู้จักฝึกใจ ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต